แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปแจกเงินฟรีนะครับได้เงินจริงนะครับฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับเป็นแอปแจกเงินสอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็คือเป็นการถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเพียงแค่เรานะครับดาวน์โหลดแอปแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับแอปนี้นะครับผมนะเขาแจกจริงนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปถอนเงินกันนะครับ ซึ่งนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมแนะนำให้เราดูให้จบนะเพราะว่าผมจะบอกเคล็ดลับนะครับว่าเราควรเล่นยังไงนะกับแอปนี้หลังจากที่เรานั้นได้โหลดแอปแล้วเราก็ถอนเงินแล้วนะครับ เราควรเล่นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะครับ ก็นะครับให้เรามาที่ Play Store นะครับเพราะว่าแอปนี้นะครับสามารถที่จะเล่นได้แค่ในระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปโหลดนะครับ เราต้องมีบัญชีของ True Money Wallet ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ไม่สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ paypal หรือธนาคารโดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากถอนเข้าบัญชีของธนาคาร คุณต้องถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ก่อน แล้วก็ค่อยโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับ โอเคนะ เราไปที่ Google Play Store นะครับหรือ Play Store ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ ซึ่งของผมก็คือผมก็ได้ทำการค้นหาแล้วนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Dots Connect นะครับ หรือถ้าหากว่าเราอยากชัวร์จริงๆ เราก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็พอคุณกดลิงก์แล้ว มันก็จะพามาที่หน้านี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราต้องดูก่อนว่าในโทรศัพท์ของเราตอนนี้มีพื้นที่เหลือประมาณ สี่สิบหก เมกะไบต์หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าพื้นที่มันเหลือน้อยกว่า สี่สิบหก เมกะไบต์แสดงว่าเราไม่สามารถติดตั้งได้ เราต้องมีพื้นที่มากกว่า สี่สิบหก เมกะไบต์ในโทรศัพท์ของเรานะครับ โอเคนะเมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบเค หรือประมาณ หมื่น ครั้งแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีคนเล่นยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าแอปนะถ้ามีหลักแสนขึ้นไปก็ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะครับ ยิ่งเป็นหลักล้านก็เยอะแล้วมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่คือถ้าแอปเป็นแนวนี้นะครับ แอปเป็นการแจก True Money Wallet เนาะ ก็จะมียอดดาวน์โหลดประมาณ หมื่นห้าพัน ถึงประมาณ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ โอเคนะ เราก็กดคำว่าเปิดหรือจะกดย้อนกลับไปก่อน แล้วก็กดคำว่าเล่นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ Made in Unity นะครับใครอยากทำเกมก็สามารถที่ไปศึกษาเกี่ยวกับ Unity ได้นะครับ โอเคทุกคนนะตรงนี้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วแล้วก็กดเข้ามาแล้วนะครับก็จะพามาที่หน้าของเกมก็คืออันนี้คือเป็นในส่วนของการเปิดแอปพลิเคชันนะครับไม่ใช่เปิดหีบสมบัตินะครับให้เรานะครับกดที่คำว่าเปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดเข้าไปนะครับมันก็จะเปิดเป็นในส่วนของเหรียญนั่นเองนะเราได้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เค หรือประมาณ หนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันนะครับและเขาได้บอกว่ามาดูวิธีการแลกเหรียญเป็นเงินสดกันอ่ะนี่เลยทุกคนนะเข้าหัวข้อของเราเลยก็คือว่าแค่โหลดแอปก็ได้เงินนะก็คือแค่โหลดแค่โหลดแอปก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับโดยที่เรายังไม่ได้เล่นเกมอีกนะแล้วก็เราก็ยังไม่ได้เชิญเพื่อนอีกนะครับเพราะว่าแอปนี้ ไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับอ่าผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะในส่วนของค่ายนี้นะครับโอเคนะเราก็ไปกดที่คำว่าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นครับก็รอสักครู่หนึ่งอ่ามาถึงตรงนี้ก็คือนี่คือจำนวนเงินสดที่คุณถืออยู่ก็คืออยู่ที่หนึ่งบาทหรือเท่ากับหนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันนะกดตรงนี้ไปเลยนะ จากนั้นก็วิธีการถอนเงินก็คือสามารถถอนได้แค่ช่องทางเดียวก็คือของ True Money Wallet นะเราก็เลือกของ True Money Wallet เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็เลือกเป็นผู้ใช้ใหม่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าการถอนเงินอันนี้เขาจะแจกแค่เฉพาะผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นเองนะครับใครเคยเล่นแล้วใครเคยได้รับเงินแล้วก็ไม่สามารถที่จะถอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับกดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานับใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเพื่อที่ว่าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็กดตรงนี้เลยนะใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะว่าใช่เบอร์ของเราหรือเปล่าถ้าถูกต้องก็กดคำว่าตกลงนะครับ แล้วก็ให้เรากดคำว่าบันทึกนะครับ อ่าอันนี้อันนี้นับเราก็กดคำว่าส่งใบสมัครนะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับกดยืนยันไปนะ อ่าแล้วก็รอดูนะรอดูเงินเข้ามานะครับตอนนี้ก็เราถอนไปเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับผมนะตอนนี้น่าจะอ่าทุกคนเงินเข้ามาทันทีทุกคนนี่เลยเนาะก็เราเราถอนไปปั๊บนะเงินเข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีเองทุกคนนะเงินก็เข้ามาแล้วทุกคนนะถือว่าเงินเข้ามาเร็วมากทุกคนนะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับโอเคนะก็จากนั้นก็เราก็มาดูกันต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะหลังจากที่เราได้รับเงินแล้วเราจะวางแผนการเล่นของเราต่อหรือเราจะลบแอปนี้ไปเลยนะครับตรงนี้ก็ อยู่ที่ทุกคนนะครับว่าจะเลือกยังไงนะครับก็ มาดูการถอนเงินก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันนะครับ การถอนเงินนะมันจะมีอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะซึ่งต้องใช้เหรียญอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันแบบเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องเช็คอินก่อนนะเราถึงจะสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะฉะนั้นก็ให้เราทำการเช็คอินก่อนไปเลยนะครับกดตรงนี้ไปและให้เราดูวิดีโอโฆษณาให้จบประมาณสามสิบวินาทีนะครับตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าเราสามารถที่จะถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทแล้วนะครับ หลังจากที่เราจะเล่นต่อนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเล่นต่อนะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะหนึ่งบาทแล้วก็สิบบาท อันนี้คือสิบบาทเนาะสิบบาทก็ต้องใช้อ่าเหรียญหรือคะแนนนะประมาณ หนึ่งพัน คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็สิบห้าบาทนะอ่าแล้วก็สิบห้าบาทต้องเช็คอินให้ครบสิบ ต้องให้ครบสามวันด้วยกันนะครับสิบบาทอันนี้ก็สองวันนะก็คือพวกนี้เราก็ต้องมาเช็คอินต่อนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาททุกคนนะ สามพัน บาทต้องเช็คอินให้ครบสิบห้าวันด้วยกันนะครับ ซึ่งเราพอเราดูคร่าวๆแล้วนะครับการถอนเงินอยู่ที่หนึ่งบาทนั้นต้องใช้คะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนเนาะเราก็ลองมาเล่นเกมก่อนนะเพราะว่าแอปนี้นะครับเราต้องสะสมเหรียญนะครับซึ่งเหรียญก็อยู่ตรงนี้นะตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่หนึ่งก็ลองกดเข้าไปลองเล่นเกมกันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ วัตถุประสงค์ก็คือสิบห้าสีเขียวแล้วก็สิบห้าสีน้ำเงินนะครับ ในการในในสิบแปดการเคลื่อนไหวของเราอ่ะกดเริ่มไปเลยนะ เราสามารถเคลื่อนไหวได้สิบแปดครั้งด้วยกันนะครับโอเคสิบแปดครั้งเนาะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจมันมันเล่นยังไง <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะลากหรือเปล่าอ่าเป็นการลากทุกคนนะผมลากแล้วอ่าแบบนี้อ๋อโอเค แล้วก็อันเนี้ยอันนี้ผมขอ ลากแบบนี้นะครับ อ่าก็เหลือสองแล้วนะครับแล้วก็ สีฟ้านะครับสีฟ้านะครับ อันนี้ก็ผม อ๋อลากได้แค่นั้นเองนะครับก็ได้สี่นะแล้วก็ เอาสีฟ้าให้หมดก่อนก็แล้วกัน มันไม่ได้นี่คือได้สามเองอ่าทางนี้แล้วกันเนาะสีเขียวนะครับ หมดเลยนะครับแล้วก็สีฟ้าโอเคชนะเลิศนะครับ เจ๋งเลยนะครับเขาบอกว่าเจ๋งเลยแล้วก็ได้แค่สามดาวเองนะครับตรงนี้นะอ่าสี่ดาวแล้วทุกคนไอ้สามดาวเมื่อกี้สองดาวเนาะ แล้วก็อันนี้คือมันก็เคลื่อนไหวให้หมดนะแล้วก็กดเปิดไปนะน่าจะมีวิดีโอให้เราดูหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดแล้วกันเนาะ อ่ามีวิดีโอนะครับแล้วก็ดูวิดีโอให้จบก่อนนะครับสามสิบวินาทีนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอจนจบแล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับทีนี้ก็นะครับเราก็จะได้เหรียญไปเนาะอ่าเราได้รับมาแค่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะครับซึ่งนะครับถ้าหากว่าเรานะครับได้รับแค่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เราต้องเล่นประมาณนะครับยี่สิบครั้งนะครับเราถึงจะสามารถได้รับอยู่ที่ อ่าถ้าสิบครั้งก็ห้าสิบใช่ไหมถ้ายี่สิบก็มาหนึ่งร้อยครั้งนะครับก็ไม่ใช่ถ้ายี่สิบครั้งก็มาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับก็ก็แสดงว่าเราต้องเล่นประมาณยี่สิบครั้งนะครับตรงนี้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะยากหรือเปล่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเล่นไปสักพักหนึ่งก็แล้วกันเนาะ และนี่นะครับก็คือเป็นครั้งที่สองนะก็ได้ประมาณ สี่จุด สี่ จุดกว่านะครับก็ได้ รับสองครั้งแล้วประมาณ เก้าจุดแปดหก นะก็ถือว่าไม่ค่อยยากเนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรานับยิ่งเล่นต่อไปนะผมนะคะแนนเขาจะให้ยิ่งน้อยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะก็ ยังไงก็นะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะถอนได้เร็วนะครับ ถ้าหากว่า มันให้คะแนนประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเล่นวันละ ถ้าเราเล่นนะผมแล้วก็ดูวิดีโอนะประมาณวันละเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณวันละ ยี่สิบ วิดีโอนะครับผมนะก็แสดงว่านะเราก็สามารถถอนเงินได้เร็วนะครับในส่วนของการถอนเงินหนึ่งบาทตรงนี้นะครับ ซึ่งนะถ้าหากว่าใครเคยเล่นแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถถอนได้จริงนะหลังจากที่เรานั้นสะสมเหรียญเองนะแล้วก็สามารถถอนได้จริงนะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็แค่มาแนะนำในส่วนของแอปแจก wallet ก็คือจากการแค่เราโหลดแอปแล้วก็ได้เงินเนาะในส่วนของการเล่นเกมจนถึงจบตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่จบอีกนะครับ ตรงนี้เนาะก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะถ้าหากยังไงถ้าหากผมเล่นแล้วก็ได้รับจริง ก็คือว่าผมเล่นแล้วก็จนถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ผมถอนเลยแล้วก็ได้รับจริงนะผมก็จะมาบอกกับเพื่อนๆหรือไม่ก็มาอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ และถ้าหากว่าใคร ลองโหลดตามผมแล้ว แล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงเหมือนผมเมื่อกี้นะครับ ก็ฝากบอกกันด้วยแล้วกันเนาะอันนี้คือประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับ ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะผมหนึ่งบาทเนาะเงินเข้าไวมากเลยทุกคนนะก็วิดีโอนี้ผมมาแนะนำเพียงประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของเรานะครับแอปนี้ไม่มีการแนะนำเพื่อนเนาะไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็นะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปหาแอปแจก True Money Wallet นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ให้ก็ประมาณหนึ่งร้อยไลค์นะผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วกันเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ